คลิปนี้ก็ตั้งแต่วันเกิดไดจีที่ผ่านมาแล้วจ้ะไม่ได้ตัดลงสักทีเนาะวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอกแล้วจ้ะจะทำซุกี้ชาบูกินเองกันที่บ้านเนาะ ก็เริ่มจากการออกไปหาซื้อวัตถุดิบมาทำจะซื้อหมูซื้ออะไรแล้วแต่ที่เราอยากจะกินเนาะก็ซื้อมาแล้วก็ซื้อผักซื้อเพิกมาฉันก็จัดการทำความสะอาดล้างเสร็จแล้วฉันก็หั่นสีทองของเราค่ะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะทุบใบโหระพาใบผักชีฝรั่งจากคนอครึ่งคอเสร็จแล้วก็วางผักน้องไว้ก่อนจ้ะต่อไปมาทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มของเราเป็นสูตรโคราชจ้ะเริ่มจากการปั่นกระเทียมปั่นพริกจ้ะ
เสร็จแล้วก็กระทะเกาหลี
แล้วก็นี่โถปั่นอันนี้ได้ใช้ดีมากมากฉันกดมาในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทคมกริบปั่นสองกดสองทีละเอียดยิบอย่างนี้เลยจ้ะใครสนใจก็ไปกดไปตามเลยเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้นี่ดีจริงๆนะใบมีดก็คมคมเขารับประกันหนึ่งปีด้วยนะใครสนใจเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้เด้อไอ้เครื่องปั่นอันนี้นะ อ่ะต่อไปวิธีการทำน้ำจิ้มกันต่อเลยจ้ะเริ่มจากการใส่น้ำจิ้มไก่เจ็ดช้อนจ้ะซอสพริกแปดช้อนแล้วก็ทำการโคเรโคเรให้เข้ากันจ้ะตามด้วยพริกและกระเทียมที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นี่จ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยบางคนก็เอาไปซอยเอานะแล้วแต่ชอบฉันคนขยันฉันก็จะปั่นเอาละจ้ะเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะตามด้วยงาขั่วงัวข่าของเราที่ขั่วไว้ใหม่ๆหอมๆจะใส่ลงไปเลยจุกๆหรือใครอยากใส่มะนาวก็ใส่ได้นะแต่ฉันไม่มีเลยไม่ได้ใส่จ้ะแล้วก็ตามด้วยผักชีที่เราหั่นไว้จ้ะใส่ลงไปก็จะได้แล้วจ้ะน้ำจิ้มสูตรโคราชหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจต่อมาเราก็จะทำน้ำซุปจ้ะผักที่เราจัดไว้เมื่อกี้จ้ะแล้วก็น้ำร้อนใส่ลงไปเปิดแก๊สจะตั้งให้เดือดแล้วก็ตามชอบเลยจ้ะชอบอะไรก็ใส่ลงไปนี่ก็กินได้แล้วนะนี่ <laughs> ไอ้ที่ซื้อมาชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยได้เลยจ้ะเราก็จะทำมีเห็ดเข็มทองมีผักมีเพิกมีฟองเต้าหู้จ้ะมีหมูมีหมูที่ซื้อมามันเนาะมีลูกชงลูกชิ้นเราก็ใส่ลงไปจ้ะเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปหน่อยนึงเป็นไงล่ะน่ากินไหมจ๊ะนี่แหละจ้ะกระทะสีทองใบเก่าใบเดิมจ้ะต้มซุกี้เนาะวันนี้ก็จะอร่อยอร่อยหน่อยวันนี้ก็เป็นวันเกิดของไดจีเนาะก็อยากให้ไดจีได้กินอะไรที่เขาอยากกินจ้ะเขาบอกเขาอยากกินชาบูก็เลยจัดชาบูให้เขาจ้ะเราไม่ได้ออกไปกินข้างนอกเนาะเพราะว่าร้านที่เขาชอบมันปิดวันที่สิบหกวันเกิดของเขาเราก็เลยทำกินกันเองที่บ้านไอ้ส่วนน้ำจิ้มที่ทำนะถ้าถามคนที่กินจริงๆเราจะถามพ่อหมีถามแม่ย่าถามลูกชายแล้วว่ามันอร่อยไหมทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าอร่อยแต่ถ้าเกิดมีมะนาวใส่อีกหน่อยนึงก็จะอร่อยกว่านี้แต่อันนี้ก็เพราะเราจะมันไม่เผ็ดมากออกเปรี้ยวออกหวานเด็กๆก็กินได้จ้ะถ้าเกิดเด็กๆอยากกินก็คือลดพริกลงอีกสักหน่อยก็พอดีเลยจ้ะหวานเจี๊ยบสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวให้เด็กๆและพ่อหมีกินก่อนจ้ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะเป่าเค้กให้วันเกิดให้ไดจีกันเพราะว่าวันนี้น้องไปเลือกเค้กให้ไดจีได้มาหลายก้อน <laughs> แล้วก็จะขอตัวไปกินอาบน้ำนอนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้จ้ะเดี๋ยววันหน้ามาเจอกันใหม่ไม่รู้จะทำอะไรแจกกันดูแต่ก็รอติดตามกันด้วยนะขอบคุณที่สนับสนุนกันนะจ๊ะขอบคุณมากจ้า